สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้หรือยังคะว่าสามารถเบ็ดเขามีคาสิโนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนเข้าเล่นให้ดูกันนะคะ เข้าไปที่คาสิโนสดเลยค่ะ เขาจะมีอยู่ 3 คาสิโนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่สามารถเล่นได้คือ CT 855 นะคะ อีก 2 คาสิโนเดี๋ยวเขาจะเปิดบริการเร็วๆนี้ค่ะ เข้าไปเลย เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เขาจะมีบาคาร่า เสือมังกร รูเล็ต ไฮโล ชนวัว แล้วก็กำถั่วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาแทงบาคาร่าให้ดู1รอบนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ จะมีห้อง speed อยู่2ห้องนะคะ ห้อง speed ก็คือความเร็ว 15 วินาทีนะคะ ส่วนห้องธรรมดา จะเร็ว 25 วินาทีค่ะ เดี๋ยวจะเล่นห้องธรรมดาให้ดูนะคะ ขอแทงไปที่เจ้ามือนะคะ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะว่าเจ้ามือจะมาหรือเปล่า โอเค ป๊อก9สวยเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆบวกง่ายๆแบบนี้ ไปลองเล่นกันดูนะคะ